สวัสดีครับคลิปนี้จะ
มาจ่ายกับพี่หมงเอามาร่วมตรงนี้
มาเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟ ที่บ้านห้วยแก้วครับตำบลหม่อน
ดีครับ ครับ อ่าอึ้งไข่สายสามพันน่ะมาจ่ายกับกองในการด้วยครับ
อำเภออาจสามารถร้อยเอ็ดครับ
ได้ได้ครับมามาเอาเลยครับ
นี่บั้งแรก
เอ่อชื่อผมก็เลยชื่อผมอ่ะ
เป็นของเทพเวลาครับ
ผมอยู่ด้านล่างท่านนายก
ครับเอายางมากยางมากจะเข้า
ควบคุมการบินโดยกะทิลอยฟ้าครับ
โอ้ ยยางจังไดคนเป็นลมตายจนเจ้าตัวน้องก็ยังบ่รอดอยู่
ยางมากไอ้ไอ้ไม่ได้เอาไห้ยุ่งมาเอา
นั่นไปมอง
ใจ ของการจุดบั้งไฟมือนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นตลอดปลอดภัย
บั้งแรกค่ายเทพเวลาครับ
บั้งไฟบั้งแรก ได้รับเกียรติจากท่าน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านกีฬาวัฒน์สินธุไพร นำเข้าจุดเปิดงานในมือนี้มอบหน้าที่มอบความไว้วางใจให้กับทีมงานของ เทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยปลอดภัยขอที่งาน เทพเวลาจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป เอาบางนะครับ
บั้งที่สองครับ เป็นค่ายอ้วนแม่สอดครับ บั้งแรกทำเวลาไว้ สามร้อยยี่สิบครับ ดูบั้งนี้จะทำเวลาเท่าไหร่ครับ
เรียบร้อยนะครับทุกจุดทุกหม่องเรียบร้อยปลอดภัย ทีมงานของอ้วนแม่สอด ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย ขอทีมงานอ้วนแม่สอดจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
บั้งที่สาม ค่ายเสียงลอยลมครับ ดูครับจะทำเวลาเท่าไหร่ครับ เชียงทีรีครับ มามาคอยลุ้นเวลากันนะครับ ขึ้นสวยงามมากครับ บั้งที่ห้าน้องโชกุนครับ บั้งที่หกครับ ค่ายบ้านสะแบง โอ้ไปได้สวยงามครับ ค่ายแจ็คเทอร์โบครับบั้งที่เจ็ดครับ โอ้เทียงที่ลี่ เทียงที่รี่เลย บั้งที่แปดครับสอมั่นคง มี ตั้งไว้แล้วสี่ร้อยครับ
ที่แรกของสอมันคง
บั้งนี้จะได้เท่าไหร่ครับ
เก็บความคนสวย ขอที่นั่นสอมันคงจงโชคดีสาม สองหนึ่งมา ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ
แอดเทวดาครับ
ขอที่นั่น แอปเทวดา จงโชคดีสาม สองหนึ่งห้า ไปได้ ดูกันดูองศานะครับ
บั้งนี้เป็นค่ายจอเจริญสุขครับ มีคะแนนนำอยู่ตอนนี้คือ สี่ร้อยสิบห้าครับ ดูบั้งนี้จะทำเวลาเท่าไหร่ครับ ใกล้จะนับถอยหลังแล้วครับ อาร์ตนครครับ ค่ายหนุ่มกทมครับ
สูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอที่งานตรงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป ไปเลยครับ
เที่ยงที่ลี่
ดู เทวดา
ที่เป็นของกุ้งอีสานครับ
หก
ก่อนหน้านี้ทำได้สี่ร้อย
เจ็ด
อืม
เจ็ดสิบครับ มาลุ้นครับบ้างนี้จะได้เวลาเท่าไหร่ครับ
ยังบ่ล่ะ ยังอยู่บ่ ผ้าดำ โอ้เออเอากัน ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานกุ้งอีสานจงโชคดีสาม
สองหนึ่งป้า
อ่ะติดฐานพอประมาณครับ
นั่งฐานนานไปหน่อยไหม
อ่ะติดฐานพอประมาณ
ฐานเล็ก
อ่ะเบิ่งว่าสี อาคมมากหน่อยซ้ำใดครับ อ่ะทิศทางเดือนนี้ ให้ดำ
บั้งที่สิบห้าครับสอแท็กเตอร์ ค่ายแอดเทวดาครับ บ้างที่สิบหก โอ้โหดันไปอีก บ้างที่สิบเจ็ดครับ บ้างที่สิบแปดธนาทรัพย์ บ้างที่สิบเก้า
ขอที่งานหาปัญจาของหานุจำกัดอีกป้องกันพังจงส่งสาม
ปัญจะครับ
สองหนึ่งห้า
ตึงตึงแล้วนะครับพี่น้องบังไฟถอดตัวบ่หมุนนะครับ ถอดตัวบ่หมุน ถอดล่มแล้วก็ล่ำนะครับล่มแล้วก็ล่ำเลย
บ้างสุดท้ายเข้ามาในนี้ครับ โกยคำสี่ไหครับ